สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 19 มิถุนายน ปี 2568 นะครับวันนี้มีข้อมูลน่าสนใจ สำหรับท่านไหนที่อยากจะจองสิทธิ์นะครับผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ซึ่งนะครับมีการเปิดให้จองสิทธิ์นะครับฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะครับก็สามารถจองได้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับต้องบอกว่าในเรื่องของแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับเปิดจองสิทธิ์นะครับต้องบอกว่าจองก่อนได้ฉีดก่อนภายใน31สิงหาคมนี้นะครับเผย7กลุ่มเสี่ยงนะครับทุกสิทธิ์ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะครับซึ่งก็มีการฉีดไปแล้ว 1.96 ล้านคนนะครับ เมื่อวันที่ 18 มิถุนายนครับก็เมื่อวานนี้นะทางด้านของรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่านะครับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติได้ดำเนินการร่วมกับกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขครับเพื่อให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลปี 68 นะสิทธิประโยชน์กองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าบัตร30 บาทภายใต้บริการสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรคเพื่อดูแลนะครับไทยทุกสิทธิ์การรักษาพยาบาล7กลุ่มเสี่ยงช่วยลดภาระแทรกซ้อนและเจ็บป่วยรุนแรงรวมถึงการเสียชีวิตจากโรคไข้หวัดใหญ่ โดยตั้งเป้าหมายให้บริการนะครับ 4,335,380 คน กำหนดระยะเวลานะครับในเรื่องของการฉีดวัคซีนดังกล่าวนี้ 1 พฤษภาคมถึง 31 สิงหาคมปี 68 นะครับ จากการดำเนินโครงการนะครับในเรื่องของการฉีดวัคซีนนะครับตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายนนะครับที่ผ่านมาครับมีกลุ่มประชาชนที่เป็นกลุ่มเสี่ยง เข้ารับบริการฉีดวัคซีนแล้วนะครับ 1,960,955 คน คิดเป็น 45.23 ของเป้าหมาย นะซึ่งแยกเป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับก็จะมีกลุ่มผู้สูงอายุ ตั้งแต่ 65 ปีนะอันนี้อยู่จำนวนล้านกว่าคนนะครับ ผู้ป่วยโรคเรื้อรังนะครับ7กลุ่มนะครับก็จำนวนประมาณ 900,000 กว่านะครับโรคอ้วนนะครับผมซึ่งเขาก็จะวัดนะครับน้ำหนักเทียบต่างๆเนาะนะครับอยู่ประมาณ 36,000 โรคทาลัสซีเมียนะครับแล้วก็ผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องนะครับอันนี้จำนวนอยู่ที่ 27,000 กว่าราวๆประมาณนั้น กลุ่มเด็กอายุ 6 เดือนถึง 2 ปีครับอยู่ที่ 1,700 ผู้พิการทางด้านของสมองนะครับจำนวน 570 กว่าคน แล้วก็กลุ่มสุดท้ายก็คือหญิงตั้งครรภ์ครับก็ประมาณ 12-20 สัปดาห์นะสามารถที่นะครับ วงเล็บครับสามารถให้ได้ตลอดการตั้งครรภ์นะครับทั้งนี้ครับเมื่อดูข้อมูลเนี่ยนะครับของการให้บริการพบว่าประชาชนสิทธิ์บัตรทองได้รับการฉีดวัคซีนนะครับมากที่สุดคือจำนวน 1,534,663 คน ลองลงมาครับเป็นสิทธิสวัสดิการข้าราชการจำนวน 300,000 กว่าคนสิทธิประกันสังคมอยู่ที่ 80,000 แล้วก็สิทธิ์อื่นๆอยู่ที่ประมาณ 40,000 กว่านะครับนอกจากนี้เมื่อดูข้อมูลจังหวัดที่มีประชาชน7กลุ่มเสี่ยงนะครับมารับบริการฉีดวัคซีนสูงสุด5อันดับแรกนะครับก็มีทางด้านของกรุงเทพที่ได้รับบริการไปแล้วนะครับ 160,000 นะครับกลุ่มเป้าหมายนะครับจำนวน 300,000 นะ แล้วก็ทางด้านของขอนแก่นนะครับจำนวน 59,000 จากเป้าหมาย 120,000 สงขลา 58,000 ครับจาก 99,000 นครราชสีมาครับอยู่ประมาณ 57,000 จากเป้าหมาย 150,000 ชลบุรีครับก็อยู่ประมาณ 53,000 จากเป้าหมายเนี่ยแสนกว่านะก็7กลุ่มเสี่ยงนี้นะครับก็มารับบริการสำหรับการรณรงค์ฉีดวัคซีนนะครับผมดำเนินการในช่วงของพฤษภาสิงหาของทุกปีเพื่อให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันทันก่อนฤดูระบาดของไข้หวัดใหญ่นะครับซึ่งประเทศไทยก็จะอยู่ในช่วงฤดูฝนถึงต้นฤดูหนาวก็คือเดือนมิถุนาถึงกุมภาซึ่งนะครับภูมิคุ้มกันจะเริ่มมีขึ้นภายใน2สัปดาห์หลังจากที่เราฉีดวัคซีนไปแล้วนะครับแล้วก็อยู่ได้นานประมาณ 6-12 เดือนด้วยกันนะครับ นอกจากนี้ครับวัคซีนที่ให้บริการเนี่ยนะครับในแต่ละปีก็ยังผลิตขึ้นนะครับให้ตรงกับสายพันธุ์ไข้หวัดใหญ่ที่คาดว่าจะระบาดในปีนั้นๆตามองค์การอนามัยโลกเป็นผู้กำหนดสายพันธุ์ของ เชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่ที่จะนำมาผลิตวัคซีนการฉีดนะครับ ในการรณรงค์จึงเชื่อมั่นได้ว่านะครับมีประสิทธิภาพที่ดีสุดสำหรับการเข้ารับบริการสามารถติดต่อ รับบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ได้ที่หน่วยให้บริการนะครับในระบบบัตรทองทุกแห่งเลยไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลรัฐโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับที่เรียกว่ารพสต. ศูนย์บริการสาธารณสุขในพื้นที่กทมหรือว่าคลินิกชุมชนอบอุ่นที่เข้าร่วมโครงการหรือสถาบันตามสิทธิ์ที่ท่านได้รับนะครับสิทธิ์รักษาเป็นประจำนะครับทั้งนี้นะครับสามารถจองสิทธิ์บริการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ล่วงหน้าผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะซึ่งเข้าไปที่เมนูเป๋าตังสุขภาพนะครับแล้วก็เลือกสิทธิ์สุขภาพดีป้องกันโรคผู้ที่อยู่ในกทมหากไม่สะดวกจองผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังก็สามารถที่โทรสายด่วนสปสช. 1330 กด 8นะครับเพื่อจองคิวฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะอันนี้ก็ขอบคุณข้อมูลนะจากทางด้านของเว็บไซต์รัฐบาลด้วยนะครับที่อัปเดตนะครับเผื่อท่านไหนที่สนใจส่วนท่านไหนฉีดแล้วนะครับผมก็ถือว่าเป็นการป้องกันนะอันนี้ถือว่าเป็นประโยชน์นำมาบอกกล่าวแบ่งปันสำหรับสมาชิกทุกท่านนะครับที่เขาเรียกว่ายังไม่ได้ฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่นี้นะครับก็สามารถที่จะดำเนินการจองสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้นะครับผมวันนี้น่าจะเป็นประโยชน์อัปเดตกันประมาณนี้นะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งต่อไปที่มีรายละเอียดที่เป็นประโยชน์สำหรับสมาชิกทุกท่านเรากลับมาแบ่งปันเพื่อให้ทุกท่าน ได้รับสิทธิ์นะครับผมที่เป็นประโยชน์แน่นอนแล้วก็ไม่พลาดแน่นอนนะครับผมติดตามช่องเราไว้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับวันนี้ขอบคุณมากแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ